สวัสดีครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของ Ema นะครับกับ Macd นะฮะ ในส่วนของ Ema Macd เนี่ยมาดูช่วงขาขึ้นก่อนนะครับเราจะพูดทั้ง 3 ขาเลยก็คือขาขึ้นนะครับ up trend down trend แล้วก็ sideways นะครับ ที่มาดูนะครับช่วงที่กราฟเนี่ยตัดเส้นศูนย์นะครับ ก็คือกราฟ ในช่วงของขาลงเนี่ยได้ทำการวิ่งผ่านในจุดของเส้น Ema 50 ขึ้นไปแล้วนะครับนะ แล้วก็ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปจนถึงจุดหนึ่งกราฟมีโมเมนตัมที่เปลี่ยนไปนั่นแสดงว่าตรงนั้นนะมีลักษณะของแนวต้านอยู่นะครับแต่ด้วยแรง buy เนี่ยก็ยังทำให้กราฟเนี่ยสามารถขึ้นไปได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นการลงตัดตรงนี้เนี่ยไม่ใช่การลงตัดเพื่อกลับตัวนะครับถ้ากรณีอยู่บนเส้นศูนย์เนี่ยเรามองได้2ทางก็คือลงเพื่อพักตัวจากการขึ้นกับลงเพื่อกลับตัวนะครับ ทั้งนี้ให้ดูในส่วนของ Ema ประกอบด้วยนะครับคือช่วงที่มันจะกลับตัวเป็นขาลงจริงๆอ่ะ Ema มันจะต้องมัดกันก่อนนะครับแต่ว่าในช่วงที่เป็นขาขึ้นหรือกำลังเปลี่ยนเทรนเป็นขาขึ้นเนี่ย นะครับจะเป็นการพักตัวของกราฟซะมากกว่านะครับแต่จะพักมากพักน้อยก็ต้องดูระยะห่างของมันกับ Ema ด้วย นะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยเห็นไหมว่าพอขึ้นถึงจุดหนึ่งแล้วเป็นจุดที่มันมีแนวต้านพอดีนะครับอันนี้ผมไม่ได้ตีแนวต้านเอาไว้นะว่ามันเป็นจุดไหนของกราฟนะฮะเราอธิบายตามหน้ากราฟอย่างนี้ก่อนนะครับถ้าเราสังเกตเห็นอ่ะมัน มีแนวที่แบบเอ้ยขึ้นแรง buy ขนาดนี้แล้วทำไมมันไม่ขึ้นต่อนะครับมีแท่งแดงลงมาอย่างนี้นั่นแสดงว่า มันยังอยู่ใต้เส้นสัญญาณด้วยนะครับคือถ้ามันจะขึ้นต่อจริงอ่ะเส้นโมเมนตัมนะครับแท่งโมเมนตัมของมันจะต้องตัดขึ้นมาอย่างนี้นะครับนะ มันก็ลงมานะครับ แต่ลงมาเนี่ยไม่ถึงเส้นศูนย์ของ Macd นะครับแต่ว่าในกราฟเนี่ยทะลุไปอีกนะครับนั่นแสดงว่า กราฟนะมีแรงขายที่แรงหน่อยนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยพอมันไม่ถึงเส้นศูนย์จริงๆเราก็มั่นใจได้ว่า แล้วกราฟทะลุไปแล้วเนี่ยผมมองว่า มันจะไม่ได้ ทะลุเพื่อจะเปลี่ยนเทรนลงไปนะครับเพราะว่ามันไม่ถึงเส้นศูนย์นะครับมันไม่ได้ confirm ว่ามันจะลงต่ำกว่าเส้น50นะฮะ ไม่ได้ confirm ว่าจะต่ำกว่าเส้น50แต่กราฟลงมาเส้น50แล้วเราก็สามารถที่จะมอง buy ได้ณจุดนี้นะครับ แล้วโมเมนตัมของ Macd ขึ้นไปอย่างนี้นะครับกราฟก็ขึ้นไปเหนือเส้นศูนย์ไปด้วย นะครับ สร้าง เนี่ยส่วนช่วงนี้อาจจะมีแรง buy เห็นไหมฮะ พอแท่งโมเมนตัมมันตัดกับสัญญาณตัดเข้าไปแล้วเนี่ยจะเห็นว่ามีแรง buy คือช้อนอ่ะคล้ายๆกับว่า กราฟได้อยู่เหนือเส้นสัญญาณไปแล้วเนี่ย จริงๆอ่ะ14เนี่ยบางทีเราในบางช่วงนะเราก็มองเป็นเส้นสัญญาณได้ในระดับหนึ่งถ้ามันแบบ มีความใกล้เคียงกันของกราฟกับโมเมนตัมตรงนี้ครับดูนะฮะ มีความใกล้เคียงกันของกราฟเนี่ยขึ้นมาอย่างนี้แล้วโมเมนตัมขึ้นมาอย่างนี้ด้วย นะครับ มีความใกล้เคียงกันนะครับมันก็จะอ้างอิงถึงเส้น14กับเส้นสัญญาณได้นะครับ เนี่ยพออยู่ใต้เส้นสัญญาณนะครับกราฟก็พักตัวคล้ายๆกันเลยนะเห็นไหมจุดนี้ แล้วจุดนี้ก็กลับตัวขึ้นไปนะครับ ลงมาไม่ถึง คือถ้ากราฟลงมาไม่ถึงเส้นศูนย์เนี่ยแสดงว่ามันติดแนวรับสักจุดหนึ่งอยู่นะครับ คือถ้ามองจากตาเปล่าด้วยกราฟขนาดนี้เราจะมองไม่เห็นแนวรับถูกไหมฮะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันสร้างแนวรับตรงนี้ละแต่ว่าตรงนี้มันทะลุมานิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ แต่เราก็ยังมองหน้า buy อยู่นะครับ แต่ว่าบางคนไปรอ buy ที่ EMA ตรงนี้มันจะไม่ได้ออเดอร์ไง นะครับ ก็ต้องดูว่าลักษณะ sideway นี่คือ H1 นะครับ พอขึ้นไปใช่ไหมกราฟก็ขึ้นไป ก็โมเมนตัมมันก็เสียไปฉีกออกข้างนะฉีกออกข้างมาแสดงว่าตรงนี้มีแนวต้านอยู่ นะครับ แต่ว่าในการ sideway ตรงนี้มันผลักดันในเรื่องของ EMA ขึ้นไปด้วยนะครับ เนี่ยโมเมนตัมมันโค้งลงก็จริง แต่กราฟไม่ได้โค้งลงตามโมเมนตัมของ Macd นั่นแสดงว่าแรง sell อ่ะไม่ได้มีเยอะไงฮะ ไม่ได้มีเยอะตามที่ Macd แสดง นะครับ Macd แสดงเหมือนจะลงมาแตะเส้น เหมือนจะลงมาแตะเส้น 50ถูกไหมฮะแตะเส้นศูนย์เนี่ย แต่ไม่ลงนะฮะติดแนวรับอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะมีบางกลุ่มอ่ะช้อนซื้อเพื่อให้ราคามันทรงตัวอยู่ระดับนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นไปอีกนิดหนึ่ง นะครับ จุดเนี้ยพอถึงราคาที่เขาต้องการขายแล้วเขาก็เทขายลงมานะครับ จะเห็นว่าจุดเนี้ย กราฟมันจะกลับตัวอย่างเห็นได้ชัด จากโมเมนตัมของ Macd นะครับ เนี่ยแต่ก็ลงมาเหมือนแบบเกือบแตะเส้นศูนย์ประมาณเนี้ย เนี่ยเกือบแตะเส้นศูนย์นั่นแสดงว่าเกือบแตะเส้น50ละ นะครับ เราก็ดูทรงมัน ว่ามันจะทะลุไหมนะฮะ คือถ้าเราเห็นแท่งไม่ได้ทะลุลงมาแบบนี้เราก็มองว่ามันไม่ได้ต้องการที่จะทะลุลงไปนะครับ แล้วกราฟก็ดีดขึ้นมาจากตัวนี้นะครับ เนี่ยก็ buy ขึ้นไปได้แค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ เพราะแรงซื้อมันน้อยมาก น่าจะเป็นช่วงแบบกลางวันหน่อย สายๆหน่อยนะครับ เนี่ย พอกราฟลงมาอีกรอบหนึ่งนั่น คือพูดง่ายๆว่า Macd เวลามันอยู่ใกล้กับเส้นศูนย์มากๆเนี่ย มันมีโอกาสที่จะหลุด เส้นศูนย์เนี่ย ให้เรามองหาแนวรับถัดไปนั่นก็คือเส้น EMA เส้นถัดไปได้เลยนะครับ หรือแนวรับตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่มันไม่ถึงไงถ้าเรามองแนวรับตรงนี้ถูกไหมฮะ มันจะกลายเป็นว่ามอง EMA เป็นแนวรับ เนี่ยจริงๆมันก็คือแนวรับตรงเนี้ย เนี่ยมันก็คือแนวรับเนี้ยแนวรับย่อย ของที่ H1 ได้สร้างไว้แล้วในอดีตนะฮะ แต่มันก็ตรงกับเส้น EMA 200 พอดีเห็นไหมครับ ตำแหน่งนี้ลงมาประมาณหนึ่งนะครับ ก็คือลงมาสัมผัสเส้น100ถูกไหมฮะ พอขึ้นไปประมาณหนึ่งเราก็ติดแนวต้านที่เราตีไว้ตรงนี้ ติดแนวต้านเดิม เราก็ลงมาอีกนะครับแต่ว่าถ้ามันลงมาลักษณะแบบนี้มันมีโอกาสที่จะลงทะลุเส้น 50 ลงไปได้ ก็ลงไปทะลุเส้น 200 ไม่ทะลุเส้น 200 ครับ แตะเส้น 200 พอดี แล้วก็ขึ้นไป แตะเส้นศูนย์นั่นก็คือ เส้นศูนย์ตรงนี้มันขึ้นไปอีกนิดหนึ่งนะแสดงว่าเลยเส้นศูนย์ไปนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ดูแรงว่า คือสัญญาณยังไม่ได้ตัดเข้าแท่งในด้านบนเนี่ย ก็มองว่ามันยังไม่มีแรง buy เข้ามาอย่างชัดเจนไงฮะ มันก็เด้งอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหม กราฟก็เด้งไปตาม Macd อย่างเงี้ย แต่เราก็ยังมองหน้า buy นะครับ เพราะว่ากราฟยังยืนเหนือ Mac ยืนเหนือ เส้น EMA ทั้งหมด แล้วก็ทรงของ EMA ยังเรียงตัวกัน 3 เส้นนะครับ ดูนะฮะ EMA ยังคงเรียงตัวกันอยู่ด้านบน 3 เส้นอย่างนี้นะฮะ ยังไม่บ่งบอกถึงการกลับตัวเป็นขาลงนะครับ ถึงแม้จะบีบกันเนี่ย คือเรามองว่าการบีบกันของกราฟกับ EMA เนี่ย มันคือการ sideway นั่นเองนะครับ เนี่ยดูทรงมันก็จะเหมือน sideway down ลงมาเรื่อยๆใช่ไหมฮะ เนี่ยเหมือน sideway down ลงมาเรื่อยๆ แต่ sideway down ที่ไม่หลุดนะฮะ ไม่หลุดเส้น 200 เลยนะครับ ก็มาถึงช่วงเช้าวันจันทร์อย่างที่เห็นนะฮะ เนี่ยกราฟเริ่มมีแรง buy ตอนเช้าขึ้นมาปั้งเข้ามาตัวเนี้ยเป็นแท่งที่ผลักดันให้ EMA หลุดนะฮะหลุดขึ้นไปบนเส้นศูนย์ได้นั่นก็คือหลุดขึ้นไปบนเส้น 50 ตรงนี้ได้นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะติดแนวต้านเดิมอยู่ มันก็คือพูดง่ายว่า sideway รอตลาดในช่วงเปิดตลาดอเมริกานั่นเองนะฮะ พอช่วงเย็นมาปั๊บเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าตัวแท่งของ Macd อ่ะ พยายามดันตัวเองขึ้นไปให้เหนือเส้นศูนย์แล้วก็เส้นสัญญาณตัดเข้าพอดีที่เวลาตรงนี้พอดี นะครับพอตัดเข้าปั๊บมาเลยฮะแรง buy ปั้งเข้ามานะครับเนี่ยตรงนี้ยังเห็นได้ชัดฮะแล้วตรงนี้ก็คือไปติดแนวต้าน ซึ่งแนวต้านตอนนี้ก็คือแนวต้านของ EMA 200 ใน time frame day นะครับลองเปิดดูได้ นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก็ได้นะครับว่าเส้น 1805 ตรงเนี้ยมันคือ แนวต้านของ EMA 200 ใน time frame day นะครับเนี่ยเห็นไหมเส้น 200 พอดีเลย นะครับ มันต้องขยับเข้าไปดูในหลาย ๆ time frame นะฮะก็คือมันหลุดเส้น 200 ของ H4 ไปแล้วฮะในแท่งเนี้ยปิดนะฮะแท่ง1ทุ่มเนี่ย ปิดเหนือเส้น EMA 200 ไปแล้วนะครับ แท่งต่อมามันก็เลยขึ้นไปถึงขนาดนี้เลย เนี่ยแต่เห็นว่า ในส่วนของ Macd H4 เนี่ยมันระนาบใช่ไหมหัว Macd เริ่มเท่ากัน นะครับนั่นแสดงว่ามันเป็นการ sideway อยู่ในช่วงเนี้ยมันไม่ได้อยากที่จะลงนะฮะมันอาจจะ sideway รอ ในส่วนของ อันนี้คาดเดานะฮะอันนี้คาดเดา sideway ในส่วนของ EMA อีกสักแท่ง 2 แท่งจนถึงตอนเย็นพอดี ก็อีก 2 แท่งนะฮะ มาประมาณนี้อาจจะมีการทุบลง มาหาเส้นค่าเฉลี่ยอย่างนี้เพื่อให้ได้ราคาแล้วก็พุ่งขึ้นไปก็ได้นะครับอาจจะเป็นอย่างนี้นะฮะ อาจจะเป็นอย่างนี้แต่ว่า ถ้าพุ่งขึ้นไปนั่นแสดงว่ากราฟ day เนี่ย นะครับ กราฟ day มันทำ PA buy ฮะการลงไปเดี๋ยวผมจะลองวัดดูนะ H4 H4 นะครับถ้าลงมาถึงจุดนี้ จะอยู่ที่ ตรงนี้พอดีนะครับจุดที่เป็นแนวต้าน เก่าตรงนี้นะครับ ที่ราคา 1796.1 กว่านะครับ 1796.1 กว่าก็จะ อยู่ที่ประมาณเส้นนี้ เนี่ยต่ำกว่า EMA อีกจริงๆเนี่ย ก็มองว่ามันอยู่ภายใน EMA อย่างเงี้ย เรามองว่า2ราคาคือ เส้น EMA ถูกไหมฮะ ถ้ามันไม่หลุดนะฮะแต่ถ้ามันหลุดเนี่ย ก็มองที่1796ใช้แบบนี้เลยก็ได้1796นะครับ อันนี้ก็มองที่ EMA เราก็จะได้จุดที่เราตีไว้ละสังเกตการนะครับไปดูใน H4 เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับ2จุดนี้2จุดนี้รออีกทีหนึ่งเพราะตอนนี้มันเป็น PA sell แต่ว่า PA sell ที่ Macd ไม่ได้ส่งสัญญาณนะครับ PA sell ที่ Macd ไม่ได้ส่งสัญญาณจะ sell นะครับมองว่า จะ sideway นะครับตัวนี้ขึ้นไปเก็บ body ซึ่งมันอาจจะลงมาได้นั่นแหละอาจจะลงมาได้นั่นแหละ ก็ต้องดูอีกทีหนึ่งว่าแรงของ sell สามารถที่จะผลักดันราคา ให้ต่ำกว่าเส้นสัญญาณได้ปะเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ห่างจากเส้นสัญญาณถูกไหมฮะอันนี้ก็ห่างจากเส้น Ema 14 นะครับในส่วนของ H1 เนี่ยตัดมาข้างใต้แล้วนะครับแต่ว่าตัดมาเนี่ยเสียโมเมนตัมไปละ นะครับเสียโมเมนตัมตรงนี้ไปแล้ว เนี่ยไหมฮะ แทนที่มันจะลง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 มาเพื่อหาเส้นเหลืองเนี่ยมันฉีกออกละนะครับลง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 มาเพื่อหาเส้นเหลืองฉีกออกไป ด้านข้างเพราะฉะนั้นผมมองว่ามันจะ sideway ออกข้างอย่างนี้แหละนะครับ แต่ว่าในช่วงเย็นเนี่ยอาจจะมีการทุบหลอกมานะครับเพื่อให้มองว่ามันจะกลับตัวแต่อย่าลืมว่าเส้น EMA ของเราเนี่ยส่งสัญญาณแบบว่า3เส้นที่เรียงตัวกันอย่างแข็งแรงมากคือยังไงก็ต้องมอง buy อะครับ <laughs> ยังไงก็ต้องมอง buy คือถ้าคุณจะ sell อะมันก็ต้อง sell แบบสั้นๆแค่นี้แล้วก็ TP อะไรประมาณนี้ ครับโอเค ประมาณนี้ในส่วนของ EMA กับ Macd ในส่วนของขาขึ้น นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของขาลงบ้าง นะครับ ในส่วนของขาลงชัดๆนะครับ ไล่มาจากตรงนี้เลยแล้วกันจุดที่เปลี่ยนเป็นขาลงตรงนี้นะครับผลักดันราคาให้เส้น EMA เนี่ยมันตัดลงใต้น้ำพอดีเนี่ยคือจากขาขึ้นใช่ไหมเรามองจากตอนก่อนเปลี่ยนนะ จากขาขึ้นตรงนี้เนี่ย ใช่ไหมฮะ EMA เรียงกัน3เส้นเลยชัดเจนมากอยู่บนน้ำแต่พอมันเป็นภูเขาลูกสุดท้ายที่อยู่ใกล้ๆกับใต้น้ำแล้วเนี่ย นะครับแล้วมันก็จะมีแรง sell เข้ามา sell ลูกแรกเนี่ยคือการกดดันราคาให้ต่ำกว่าเส้น EMA นะครับ เส้น EMA 50ถูกไหม sell ลูกที่2เนี่ย คือผลักดันราคาให้ต่ำกว่าเส้น EMA 100 แล้วก็ sell ลูกที่3เนี่ยคือการผลักดันราคาให้ต่ำกว่าเส้น200นะครับ แล้วก็เกิดการ sideway sideway ตรงนี้ช่วงนี้คือช่วงที่เป็นการ sideway เพื่อปรับ EMA ให้มาชิดกันนะครับ ให้มาชิดกันเสร็จแล้วก็หลอกว่า จะขึ้นไปยืนเหนือ EMA ใช่ไหมนี่คือเป็นการแบบ sideway เพื่อหลอกคน หลอกคนนะฮะเห็นไหมดูกระบวนการทำงานของ EMA กับกราฟนะครับ อย่างที่ผมบอกนะฮะลูกแรกตัดลงตัดลงตัดลงนะครับ ส่วนกระบวนการตรงนี้เนี่ยเหมือนแบบพุ่งขึ้นมาเจ้าดีดพุ่งขึ้นมาเพื่อที่อาจจะให้ คนคิดว่ามันเป็นการพุ่งขึ้นไปเพื่อที่จะกลับขึ้นไปตรงนี้อีกรอบเป็นขาขึ้นอีกรอบนะครับ เพราะตรงนี้เส้นเหลืองก็ยังไม่ได้ตัดถูกไหมฮะ จะเห็นว่าแท่งนี้กับแท่งนี้เนี่ยมีความยาวใกล้เคียงกัน อาจจะเป็น <laughs> การขายการซื้อตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปขายที่ราคานี้นะครับ ให้คนช่วงนี้เจ้าเล็กเนี่ยตามซื้อเข้าไป นะครับ ตามซื้อเข้าไป แล้วก็ทุบตัวลงมาอีกรอบหนึ่ง เพื่อทำภูเขาอีกรอบหนึ่ง ลูกแรกตัดเข้ามาหา EMA ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ลูกที่ 2 ก็ยังเนี่ยกลายเป็นว่าลูกที่2เนี่ยไม่ได้วิ่งขึ้นมาเพื่อหา EMA อีกแล้ว เพราะว่าเส้นเหลืองลงมาข้างล่างแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็จะมองไปที่เส้น Signal EMA 14 เท่านั้นเอง วิ่งกลับมาแล้วก็วิ่งเข้ามาหา EMA 14 เห็นไหมฮะ กราฟขึ้นไปก็ยังไม่พ้น EMA 14 ใช่ไหมไล่ลงมานะ แล้วก็ลงมาตาม EMA 14 รอบเนี่ยแล้วการขึ้นไปก็เป็นการขึ้นไปเพื่อ วิ่งไปหา แต่ว่าตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นแรง sell ที่สวยอะไรมาก เพราะเส้นมันไม่ได้กระจายตัวสวย ยังคงเป็นแรง sideway down เฉยๆนะครับไม่ได้เป็นขาลงอย่างชัดเจน แต่ประมาณนี้แหละ เราลองสังเกตดีๆนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าหลอกเราว่าจะขึ้นหรือจะลงอะไรประมาณนี้ให้เราเวียนหัว แล้วสุดท้ายก็ กลับตัว ขึ้นไปนะครับ มีแรงผลักดันขึ้นไปปั้งเข้าไป เห็นไหมว่าลูกสุดท้ายคืออยู่ใกล้ๆน้ำละนะครับ คือพูดง่ายๆว่าช่วงนี้มีสิทธิ์ที่เราจะมองเป็น sell หรือ buy ได้นะครับ พอเจ้าเหมือนแบบไล่เก็บของคนได้ครบแล้วก็ทำการผลักดันราคาขึ้นไป พอถึงจุดหนึ่งก็ขายนะครับ ทีนี้มาดูในช่วง sideway เนี่ยเห็นไหมช่วง sideway เห็นว่ามันจะพยายาม sideway ให้อยู่ใต้ EMA อย่างเงี้ยแล้วก็อยู่ใต้เส้นศูนย์อย่างเงี้ยเลียบไปเลียบไปเลียบไปอย่างเงี้ยครับแล้วก็มาถึงจุดหนึ่งก็ ดันขึ้นไปให้คนตามซื้อเข้าไป แล้วตัวเองก็ไปขาย ที่แนวต้านเดิมเห็นไหมฮะ แนวต้านเดิมเป๊ะเลยครับตรงนี้ ขึ้นไปเนี่ยดอกเนี่ยจำได้เลยว่าลงพรวดเดียวถึงนี่เลยฮะ ช็อกมากครับในชั่วโมงเดียว ลงขนาดนี้แล้วก็ดันราคาอยู่ข้างใต้อยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นดอกนี้ sell ดอกเนี่ยใครถือ buy เนี่ยซวยไปเลยนะครับ เพราะทุกอย่างส่งสัญญาณมาทาง Macd แล้วนะครับบางคนมองว่าเอ้ย Macd มันแบบเรียบๆเส้นศูนย์อย่างนี้นะ มันจะขึ้นหรือจะลงนะครับถึงมันขึ้นไปจริงๆอ่ะมันก็ขึ้นได้ไม่สูงหรอกเต็มที่ก็ชนตัวนี้แล้วก็ลงนะครับ เพราะว่าก่อนที่มันจะขึ้นจน ไปอย่างนี้ได้เลยนะฮะอ่ะก่อนที่มันจะขึ้นแล้วกราฟเนี่ย พุ่งขึ้นไปเป็นข่าวอย่างนี้เลยมันจะกลายเป็นอย่างนี้ครับพุ่งขึ้นไปแล้วก็ลงมาคืน เพราะตัว EMA ไม่ได้ส่งให้กราฟขึ้นไปถูกไหมฮะผมจะมองอย่างนี้นะประมาณนี้นะครับ ถ้าจะไปดูไปช่วงที่เป็นตลาดขาลงจริงๆเดี๋ยวเราจะไปดูในช่วงที่เป็นตลาดขาลงจริงๆนะ น่าจะเป็นในช่วงนี้สวยๆเลยนะครับ ในช่วงนี้สวยๆเลย ลองมาดู Macd นะครับ คือ Macd จากใต้น้ำเนี่ยแล้วการขึ้นไปลูกสุดท้ายเนี่ยคือขึ้นไปเพื่อให้คนไล่เนี่ย buy แท่งนี้คือหลอกมากนะครับ หลอกคือขึ้นไปเนี่ยประมาณ10,000กว่าจุดนะครับถามว่าขา buy ก็ทำกำไรได้ไหมจริงๆมัน มองยากนิดนึงเพราะมันคือเป็นการ sell ทะลุลงไปทะลุแนวรับลงไปแล้วนะครับเกิดการดีดตัวอย่างรุนแรงอันนี้เป็นจุดที่ เจ้าเนี่ยชอบหลอกไงหลอกเทขายของเพื่อให้คนขายของออกมาให้ราคามันต่ำไปอีกนะครับเจ้าจะหลอกตัวเนี้ยแล้วคนก็ขายราคาต่ำเข้ามาแล้วตัวเจ้าเองก็ซื้อขึ้นไปปั้งแล้วก็ดันให้เจ้าเล็กให้ตัวเล็กเนี่ย ซื้อในราคา รันต่อไปอีกนะครับตัวเจ้ามือเองซื้อตรงเนี้ย ดันราคาขึ้นไป แล้วก็มาตรงเนี้ยแล้วก็ทยอยปล่อยของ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 จนได้ราคาหนึ่งกำไรละซื้ออีกนะครับคนเจ้าเล็กก็พยายามสู้ราคากันตรงเนี้ยฮะ พอถึงจุดเนี้ยซื้ออีกนะครับพอ ขึ้นไปปุ๊บเจ้าเอาของทั้งหมดที่ซื้อ ปล่อยเทในครั้งเดียวตุ้มเข้ามาตรงนี้แต่ดู EMA นะครับถึงแม้ EMA จะตัดขึ้นไปแล้วเนี่ยเห็นไหมฮะมองว่ามันขึ้นไปแค่เส้น EMA 50เท่านั้นเองถึงมันจะขึ้นไปบนน้ำจริงๆอ่ะ มันก็แค่ขึ้นไปถึงนี้เข้าใจไหมฮะ แต่การที่จะทำให้ EMA ทั้งหมดเนี่ยบีบตัวขึ้นไปได้คุณจะต้องขึ้นไปในลักษณะ sideway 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 อย่างเงี้ย หรือไม่ก็กระชากขึ้นไปแล้วก็ลงมา sideway โอ้นี่มันเกินโปรแกรมไปอีก <laughs> เนี่ย ขึ้นไปปุ๊บ ลงมาแล้ว sideway มันถึงจะผลักดัน EMA ขึ้นไปได้คือการจะผลักดัน EMA ไปได้อะคือการ sideway นะฮะ สังเกตดีๆฮะ การสะสมแรง buy และแรง sell EMA มันจะเปลี่ยนไปเองเห็นไหมฮะ เนี่ย มันจะค่อยๆเปลี่ยนไปเองคือการขึ้นราคาปั้งหนึ่งของราคาเนี่ยไม่ได้ทำให้ EMA เปลี่ยนทรงนะครับแต่การที่ sideway ตัวเนี้ยคือการสะสมให้ราคาเปลี่ยนทรงเพราะว่ามันคือ ค่าเฉลี่ยของ EMA เข้าใจไหมครับ เส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยแล้วพอมันลงมานะครับพอมันลงมาอย่างนี้นะครับดูลักษณะของ Macd นะ เนี่ย ลงมาปั๊บกราฟลงมาแล้วการพักตัวตรงนี้คือการพักตัวแค่ไปหาไม่เกินเส้นสัญญาณเท่านั้นเองตัวนี้ไม่ถึงเส้นด้วยแสดงว่ามันเจอแรงต้านแล้วเราเห็นอย่างเงี้ยเฮ้ยมันขึ้นไปแล้วมันแบบไม่มีการขึ้นไปเกินเส้นสัญญาณเนี่ยแสดงว่ามีแรงต้านมีแนวต้านปริศนาตรงนี้แนวต้านปริศนาตรงนี้แล้วกราฟก็ลงมาแล้วก็ มีการแบบพักตัวตรงนี้มีแนวรับปริศนามาละนะครับแต่ว่าแนวรับนี้ไม่ได้เป็นแนวรับในการกลับตัวไง เพราะว่าโอ้โหดูระยะห่างของเส้น EMA นะฮะห่างบานตะไทยขนาดนี้ ฉะนั้นมันมีการขึ้นไปเพื่อไม่ทดสอบเส้น ไม่ทดสอบเส้นนี้เราลงนะครับ เราก็ดูว่ามันช่วง sideway ตรงเนี้ยมันมีการแบบ sideway กลับตัวอย่างนี้หรือเปล่านะครับถ้ากลับตัวอย่างเงี้ยมันก็จะลงประมาณนี้ แต่ถ้ามันเป็นลักษณะของ Macd ที่แบบขึ้นไปเป็นโอ้สวยงามอย่างเงี้ย ระนาบสวยงามแบบเนี้ยแล้วแสดงว่ามัน target มันก็คือเส้น EMA คือคนจ้องบน EMA เยอะ แต่ว่าเจ้าจะไม่ให้ถึง EMA ไง เพราะรู้ว่าถ้า EMA ปุ๊บคนขายของแน่นอนนะครับ คนดัก short ตรงนี้แน่นอนนะฮะ ก็เลยสร้างแนวรับเอ้ยแนวต้านขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็คายออกมาก่อนที่จะถึงเส้น EMA โอ้โห ดูความฉลาดของเขาสิ แล้วก็ทิ้งตัวลงมาต่ำกว่าเส้นสัญญาณนิดหนึ่งนะฮะ ต่ำกว่าแนวรับเดิมเลย เพราะเห็นไหมมันมีการ sideway ตรงนี้ คนก็นึกว่าตรงนี้เป็นแนวรับเว้ย เจ้ามันก็ดันทุบลงไปอีก ปั้งเข้าไปตรงนี้ เห็นไหมฮะ แล้วตัวเองก็ซื้อขึ้นมาคืน แล้วก็ พักตัว ลงออกมานะครับ เห็นไหมพอมาถึงเส้นศูนย์ปุ๊บกลายเป็นว่ามาแตะ คราวนี้มาแตะจริงๆ ตัวนี้ก็เป็นการปล่อยให้ตัวเล็กเนี่ยสะสมแรงละ สะสมแรงเพื่อให้ EMA มันเปลี่ยน เห็นไหมครับ ดัน EMA ไว้เนี่ย ดัน EMA ไว้ ดัน EMA ไว้ ถึงมันจะ buy จริงก็ไปติดตรงนี้อยู่ดีนะครับ มันจะไม่ใช่ buy เพื่อเป็นการแบบกลับตัวขึ้นไปอย่างนี้ครับ ดูดีๆนะฮะ ก็เด้งเล่นเล่นอยู่เงี้ย เด้งเพราะว่าเส้น EMA ก็ยังไม่ตัดเส้น 50 แบบชัดเจนนะครับ เนี่ยผมก็ยังมอง sell นะฮะ เพราะว่าไม่ได้มีการแบบชันขึ้นอย่างเงี้ย ไม่ได้ sideway แล้วบีบเส้น EMA 50 ชันขึ้นอย่างเงี้ย มอง sell ไว้ก่อนเลย ให้เดาไว้ก่อนว่า เอ้ย มันเป็นการ sell นะ อะไรอย่างเงี้ยฮะ โอเค มาต่อครับต่อนะฮะ นี่พอมาถึงนี้ปั๊บ เห็นว่าตรงเนี้ยต่ำกว่าเส้น เดี๋ยวผมลากมา ตรงนี้ต่ำกว่าแนวรับเดิมอีก เห็นไหมฮะ คือทุบลงไปอีก คนก็คิดว่าตรงนี้เป็นแนวรับแล้วนะครับเนี่ยแท่งเนี้ยคือแบบ โอ้โห กลับตัวแน่นอนเลย แต่อย่าลืมว่า เส้น EMA เป็นยังไง โอ้โห ทิ่มมาอย่างนี้ครับ ไม่ได้บ่งบอกถึงแท่ง buy ทั้งนี้ไม่ได้ทำให้ EMA 14 ดันมาอย่างนี้เลย แล้วค่าเฉลี่ย 50 ก็ทิ่มลงมา ทิ่มลงมาอย่างนี้ ทุกอย่างทิ่มลงมาหมดเลยนะครับ ปั้งเข้ามา พอถึงจุดหนึ่งก็ช้อนซื้อได้ราคาดีแล้ว ช้อนซื้อซะ เนี่ย ก็เด้งขึ้นมาเพื่อสัมผัสแค่เส้น EMA 14 นะครับ คือไม่ได้วิ่ง คือไม่ได้พุ่งอย่างเงี้ยลงไปหาเส้นศูนย์เลยเนี่ย มันจะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะพุ่งไปหาเส้น 50 นะครับ สังเกตดีๆ ถ้าค่อยๆไต่อย่างเงี้ย ค่อยๆเด้งขึ้นอย่างเงี้ยพอ Macd ใกล้ถึงเส้นศูนย์แล้วมันก็คือการพุ่งไปหาเส้น 50 ถ้าเป็นอย่างเงี้ย sideway อย่างนี้แล้วกราฟทิ่มขึ้นมาสวยๆอย่างเงี้ย มองเส้นต่อไปเลยครับร้อยเลยฮะ ตอนนี้เปลี่ยนหน้าเล่นละนะครับ เพราะตัวนี้เป็นการผลักดันราคา เริ่มเป็น sideway up แล้วเพื่อที่จะบีบนะปล่อยให้ราคาขึ้นแล้วทีนี้ไม่เล่นขาลงแล้วนะครับ เห็นไหมปล่อยให้กราฟ sideway up คือยืนอยู่เหนือเส้น 50 เนี่ย แล้วลักษณะของโมเมนตัม ของเส้น EMA มันขึ้นอย่างเงี้ยก็มองว่าเป็นขา buy ได้แล้วครับ จะไม่ใช่การ buy ขึ้นไปเพื่อทุบละ นะครับ เพราะว่าเจ้าจะเปลี่ยนทางเล่นละไปเล่นขา buy แล้วทีนี้ เพราะได้ราคาที่ต้องการแล้วไงก็ปล่อยให้เจ้าเล็กดันราคาขึ้นไปนะครับแล้วก็ทุบเป็นระยะเห็นไหมทุบเป็นระยะ ทุบขายเป็นระยะนะครับค่อยๆปล่อยของทุบแล้วซื้อทุบแล้วซื้อ เนี่ย เห็นไหมว่าพอเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยเราอ่านเราก็เริ่มมองออกแล้วว่า EMA นะครับ EMA กับ Macd เป็นยังไงฮะ พอเหนือเส้นศูนย์ มันคือเหนือเส้น 50 ทั้งหมดเลย นะครับพอต่ำกว่าเส้นศูนย์นิดหน่อยมันก็คือทะลุลงมา ถ้าน้อยๆหน่อยก็ทะลุลงมาถึงเส้น100นะครับแต่ถ้าทะลุลงมาแหลมๆลงมาก็ถึงเส้น200ถ้าอย่างเงี้ยมันคือข่าวไงฮะแต่ว่าข่าวบน EMA ที่เรียงตัวกันอย่างเงี้ยมันก็ดีดขึ้นไปคืนนะครับเพราะว่า EMA ตัวแนวโน้มโมเมนตัมมันไม่ได้สนับสนุนในเรื่องของการลง อย่างที่บอกถ้ามันจะลงจริงๆแล้วมันจะกลับตัวลงไปเลยเนี่ย มันลงแล้วมันจะขึ้น sideway อยู่อย่างเงี้ยใต้เนี่ยเส้น200เนี่ย แล้วก็ดีดหลอกแล้วก็ลงใหม่รอบหนึ่ง ประมาณเนี้ยมันถึงจะกลับตัว EMA ได้นะครับผม ประมาณนี้ครับนี่คือความสัมพันธ์ของ EMA กับ Macd ที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับในมุมมองของผมเองนะเพราะผมใช้ ลักษณะแบบนี้ในการมองกราฟนะเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะอย่างที่บอกก็คือถ้ามันจะลงจริงอ่ะมันจะทิ่มลงมาปั๊บมันจะมา sideway ข้างใต้เส้น200แล้วก็ดันราคาขึ้นไป แล้วก็ทิ้งตัวลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับสังเกตดีๆว่า จากขาขึ้นเนี่ยถ้าไม่ sideway แล้วจะให้มันกลับตัวเลยเนี่ยถ้าเงี้ย sideway แล้วค่อยกลับตัวนะฮะ ถ้าเงี้ยทิ่มแล้วค่อยกลับตัวนะฮะสังเกตดีๆนะ สูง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 อยู่ทิ่มมาปุ๊บ sideway อยู่ใต้เส้น200แล้วก็ดันขึ้นไปคืนเพื่อให้ EMA เพื่อให้เกิดการ sideway แล้วค่อยปรับตัวนะไอการ sideway นี่คือการทำให้เจ้าเล็กซื้อขายกันนะฮะ EMA มันจะปรับตัวของมันเอง นะครับโดยที่เจ้าใหญ่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับพอได้ราคาดีถึงจุดหนึ่งแล้วมันก็เทขาย เท่านั้นเองครับ เนี่ยเห็นไหมว่าการทิ่มลงจริงๆอ่ะทิ่มลงอย่างเงี้ยฮะมันก็ไม่ได้ จะทิ่มลงมาเลยทีเดียว แล้วก็ขึ้นไปคืนนะฮะก็ขึ้นไปคืนนะฮะ EMA จะเป็นตัวบอกได้ครับว่าเป็นยังไง นะครับแต่เราต้องดู time frame ใหญ่ด้วยนะครับสมมติอ่ะตรงนี้นะครับที่ผมวงไว้นะ ของ H1 ไปดู H4 นะครับ คือ H4 มันก็ยังไม่ลงน้ำไงมันก็อยู่เส้นศูนย์นั่นแสดงว่า มันอยู่ใกล้ๆกับเส้น EMA ของ H4 ตรงเนี้ยคือพูดง่ายๆว่า พยายามเปิดมองด้วยอันนั้นเมื่อกี้นี้ผม พูดถึง time frame เดียวไงแต่ถ้าผมพูดละเอียดกว่านี้แบบ multi time frame เนี่ยมันก็จะต้องพลิกไปพลิกมาระหว่างH1 กับ H4 กับ Day อะไรพวกนี้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ซึ่งเดี๋ยวผมจะพูดต่อไปในเรื่องของ multi time frame นะครับสำหรับ Macd แล้วก็ EMA ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ทำให้เห็นก่อนว่าความสัมพันธ์ของ EMA กับ Macd เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยดูยังไงครับผมโอเคหวังว่าคงได้รับความรู้ครับผมลาไปก่อน สวัสดีครับ